อ่า <laughs> เกมนี้อีกแล้วเอาละครับผมสวัสดีท่านผู้ชมครับวันนี้เราอยู่กับ Military Tycoon อีกแล้วแหมกูเบื่อจะเลยชื่อนี้สำหรับวันนี้นะครับก็เป็น part ที่สามแล้วที่เรามาเล่นเกมนี้นะครับก็เออเฮียมันเป็นไปได้ไงวะกูเล่นเกมไปถึง part สามน่าเหลือเชื่อแถมเป็นเกมก่อกำแพงด้วยคือมันเป็นแบบนี้ไว้ท่านผู้ชมผมลองเล่นสักพักหนึ่งนะครับหลังจากที่จบคลิปไปแล้วเล่นไปเล่นมาสนุกเล่นทั้งวันไอ้เหี้ย <laughs> กูเล่นประมาณสิบสี่ชั่วโมงอ่า เอ เอฟ เค เอาไว้แล้วก็ไปดูการ์ตูนแล้วก็เข้ามากดเข้ามากดสนุกเฉยวันนี้ผมเลยคิดว่าเออไหนๆเราก็เล่นฟาร์มจนแบบเลเวลสูงๆแล้วเนาะก็เอออัดอีกสักคลิปหนึ่งแล้วกัน <laughs> ยอดวิวยอดวิวแท้แท้นี่นี่นี่ท่านผู้ชมนะครับตอนนี้นั้นผมได้อัปเกรดเยอะมากๆนะครับนี่มีทั้ง Gatling Gun ด้วยนะครับที่แบบกูบ่นว่าอยากได้ตั้งแต่ part แรกตอนนี้ผมนั้นก็ได้ครอบครองเรียบร้อยนะครับบอกได้คำเดียวเลยว่าค่อนข้างจะ powerful มากนะครับแต่เดินช้าไปหน่อยเฮ้ยแต่ก็ดีอยู่เด้อนี่ยิงโคตรรัวนะครับท่านผู้ชมโอ้โหแบบชุดเดียวไม่รอดแน่นอนนะครับแล้วก็มีในส่วนของ Grenade Launcher ด้วยนะครับเป็นปืนยิงระเบิดเนาะเออนี่ปิ้ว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 จริงๆคือมันไม่มีประโยชน์หรอกไอ้ <laughs> โดนเครื่องบินยิงทีเดียวก็ตายแล้วนะครับแล้วก็แล้วก็ผมมีทหารด้วยนะครับอุ้ยเอ่อคนงานเออไอ้เหี้ยนี่นี่นี่เรามีคนงานเพิ่มนะเป็นคนงานฝ่าย protection นะครับท่านผู้ชมเขาก็จะมาเดินวนๆอย่างนี้แหละนะครับซึ่ง <laughs> ให้มันแบบมี circle ได้ไหมแบบเดินไปวงกลมอ่ะเนี่ย <laughs> ไม่ผ่านแล้วก็มีในส่วนของนี่นะครับท่านผู้ชมนี่เขาจะเป็นคนงานที่สามารถตามมาได้เว้ยซึ่งผมนั้นมีหกตัวนะครับรวมของเจ้าแฮกเกอร์ด้วยเนาะมันเป็นอีเวนต์นะครับผมคือพวกคนงานพวกนี้เราสามารถที่จะ deploy เขามาได้นะครับนี่เรียกเขามาเป็นลูกน้องเป็นบอดี้การ์ดเราเนาะซึ่งไอ้พวกนี้มันก็จะติดอาวุธมาด้วยนะครับนี่สามารถที่จะยิงใส่ข้าศึกได้แต่เอาจริงๆก็คือไอ้พวกนี้มันไม่ค่อยมีประโยชน์หรอกครับท่านผู้ชมถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เอาไป raid บ้านใครนะครับมีหนำซ้ำเว้ยมันยังเป็นภาระด้วยนะครับเวลาที่เราจะแบบเอ่อกดอีเวนต์อะไรบางอย่างเนี่ยมันจะชอบมาบังเราแบบนี้ไว้ท่านผู้ชมนี่เห็นไหมมันจะเดินมาตัดอีเวนต์เราตลอดเลยนะครับเออเออแล้วก็ในคลิปที่แล้วนะผมพูดถึงเรื่องอัปเดตแฮกเกอร์เนาะคือจะบอกว่ามันเป็นเหมือนเออให้เราทำ quest นะครับให้เราเก็บไอ้โทรศัพท์อันนี้ด้วยถ้าเก็บครบยี่สิบมันจะได้ตัวละครแฮกเกอร์นะครับเราก็จะได้ของที่เขาแจกให้นะครับมีสี่อย่างเนาะมีเงิน สองแสนห้าหมื่น นะครับมี gem สิบห้า ยี่สิบห้าแล้วก็สามสิบห้านะครับรวมก็ประมาณช่างแม่งไปคิดเอาเองเอาล่ะเดี๋ยวในวันนี้นะครับเราจะไปยึดฐานกันไว้ท่านผู้ชมนะครับคือในเกมนี้มันจะมีจุดสีแดงๆนี่เห็นไหมมันจะเป็นแบบอ่าเลเซอร์สีแดงๆเอ่อสปอตไลท์เออเขาเรียกสปอตไลท์ตรงจุดสปอตไลท์นะครับจะเป็นจุดที่เราสามารถเข้าไปยึดเพื่อที่จะเอาทรัพยากรได้นะครับซึ่งพอยึดแล้วเราก็จะได้เอ่อพวกเงินเยอะขึ้นนะครับเราก็ได้เครดิตซึ่งกูก็ไม่รู้หรอกว่าเอาไปทำเหี้ยอะไรแต่ยึดก็ดีกว่าไม่ยึดนะครับเดี๋ยวเราจะไปกันเลยดีกว่าด้วยตัวเปล่าไว้แหละเหี้ยกูขี้เกียจใส่ชุดวิธีการยึดก็ไม่ยากนะครับเพียงแค่คุณนั้นซื้อฮอมาหรือว่าอาจจะเล่นจนกว่าจะ rebirth ได้หลายๆรอบนะครับท่านผู้ชมโดยที่ยานพาหนะที่เราจะเอาไปก็คือนี่ครับ Attack Helicopter นะครับเป็นยานพาหนะที่ดีที่สุดแล้วนะครับตั้งแต่กูเล่นมาแหม นี่นี่ท่านผู้ชมมันจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้มันมีไว้ยึดอยู่ อ๋อเมื่อกี้เขาเป็น เอฟ ซี นะครับท่านผู้ชมผมเลยคิดว่าไม่ไปยึดทับลายเขาแล้วกันนะ นี่นี่เป็นไงแค่กูเป็นแบบเอ่อยูทูบเบอร์ที่ใจดีมากๆเลยเห็นไหมเนี่ยพวกมึงต้องกด sub ให้กูนะ กูเป็นคนดีมากๆโยโอ้โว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 ้ มึงมึงมึง เรียบร้อยเฮียกลายเป็นเศษเลโก้ซะชึบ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 โว้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงอืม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 ตายซะ เอ่อต้องใช้เหลี่ยมซิกนิดนึงถอยหลังมาแล้วก็ยิงปิ้ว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 เรียบร้อยเศษเลโก้อ่านี่แค่นี้กูก็กลายเป็นผู้ครอบครอง ชึบอ่าหยุดยิงกูอ่าโอเคเนี่ยเชื่อฟังกูซะกูคือเจ้านายคนใหม่เอ๊ะแต่ทำไมหน้ามันดูแบบอนิเมะมากเลยวะหรือผมคิดไปเองวะมีแบบดวงตาที่มุ่งมั่นมากโอเคฮะหลังจากที่เรายึดได้นะครับมันก็จะเป็นประมาณนี้ไว้ให้เราซื้อบังเกอร์นะครับเพื่อที่จะปกป้องธงของเราไว้ท่านผู้ชมเอาจริงคือมันไม่ได้ช่วยเฮียหรอกถ้าโดนระเบิดแตกอยู่ดีแต่ก็มีไว้ก็ดีกว่าไม่มีนะครับท่านผู้ชมส่วนที่เหลือก็เออแล้วแต่นะครับอยากใส่ก็ใส่ไม่อยากใส่ก็เรื่องของมึงแต่ที่ผมแนะนำคร่าวๆก็คือต้องสร้างบังเกอร์เอาไว้นะครับเขาจะได้แบบไม่มาถล่มง่ายๆนะทีนี้ภายในเกมนี้ก็จะมีจุดให้ยึดหลายจุดนะครับจะมีจุดนี้ผมเรียกว่าค่ายกักกันแล้วกันนะครับส่วนอีกที่หนึ่งก็คือไอ้ที่เราไป part ที่แล้วท่านผู้ชมนะครับเป็นเหมือนบ่อขุดน้ำมันเนาะไอ้ตรงบ่อขุดน้ำมันอ่ะผมแนะนำให้ท่านผู้ชมไปยึดมากๆนะครับคือมันยึดง่ายไว้ท่านผู้ชมแค่เราไปยิงไอ้ตัวข้างบนปิ้วปิ้วหมดแล้วก็เราก็ได้แล้วนะครับบ่อน้ำมันชิวๆเลยแถมได้เงินเยอะกว่าที่อื่นด้วยนะหรือเปล่าวะ <laughs> อันนี้ไม่แน่ใจ เอาเป็นว่าเท่าๆกันแล้วกันนะครับแล้วก็อัปเดตนิดนึงนะครับตอนนี้ผมได้ rebirth เจ็ดครั้งแล้วนะครับท่านผู้ชมซึ่งการ rebirth แต่ละครั้งเนี่ยเท่าเท่าที่ผมรู้นะครับเราจะได้ของที่แตกต่างกันไปเนาะเดี๋ยวผมจะไล่ให้ฟังแล้วกันนะครับอย่างเช่น rebirth ขั้นแรกเนี่ยเราจะได้ worker เพิ่มขึ้นนะครับคนงานเพิ่มขึ้นได้ anti air truck นะครับใน rebirth สองเนี่ยก็จะได้เป็น missile เนาะได้เป็น minigun rebirth สามเป็น turret แล้วก็เฮลิคอปเตอร์นะครับนี่นี่แค่ท่านผู้ชม rebirth ถึงขั้นสามนะครับก็สามารถที่จะไปยึดฐานได้อย่างง่ายดายเลยเว้ยท่านผู้ชม rebirth สี่ได้เป็น gate ใหญ่ขึ้นนะครับแล้วก็ อาร์ พี จี เนาะ rebirth ห้าได้ป้อมปืนใหญ่ขึ้นแล้วก็ได้ attack เฮลิคอปเตอร์นะครับ rebirth หกก็ได้ป้อมปืนอีกแล้วนะครับ rebirth เจ็ดได้เครื่องบิน rebirth แปดได้เอ่อทหารเอ้ย คนงาน rebirth แปดได้คนงานถือป้อมปืนนะครับแล้วก็ได้ป้อมปืนอันใหญ่เนาะส่วนอันที่เหลือนะครับก็ไปอ่านเอาเองแล้วกันนะกูขี้เกียจอ่านให้แล้ว <laughs> คือมันไม่มีไอล็อกนะครับเอาเป็นว่าทุกๆ rebirth เราจะได้ cash เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนั่นก็คือ ศูนย์จุดหนึ่ง ถามว่าเยอะไหมไม่ไอ <laughs> เทียบกับปริมาณของที่มึงต้องอัปเกรดอ่ะกูบอกเลยน้อยกว่าเดิมเออให้มันอยู่ใกล้ๆวะ <laughs> อืมเดี๋ยวเอาเป็นว่าผมไป ยึดขอ มาแล้วลูกจ้าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่ <laughs> เออเนาะคิดถึงเพลงนี้ว้าวว้าวว้าวเดี๋ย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 วนี่เลยเดี๋ยวกูแจกโกโกวาให้เป็นเม็ดเลยตายปิ้ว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  <laughs> ตายยังโอเคตายแล้วเดี๋ยวเราจะมายึดตรง rig ละกันนะครับผมตรงนี้ไม่มีคนยึดนะฮะว้าวอย่าเพิ่งยิงกูปึ๊บอ่าโอเคเรียบร้อย rig เป็นของเราแล้วเอาละทำงานดีๆแล้วอุ้ยตรงนี้เขาใส่หน้าเท่กว่าวะ เท่กว่าไอ้ตรงที่มันเป็นค่ายกักกันเยอะเลยเออแล้วว่าแต่ <laughs> กูจะกลับขึ้นฮอยังไงวะเนี่ยเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออเดี๋ยวเดี๋ยวมันมันออกเป็นทางนี้อ้าโอเคมาแล้วมาแล้วพอยึดเสร็จแล้วเราก็ไม่ต้องทำอะไรมากนะครับก็ปล่อยเอาไว้เนาะชืบอ่าโอเคเดี๋ยวเอาเป็นว่าผมจะลองอัปเกรด tycoon เพิ่มแล้วกันนะครับจากความคิดผมนะท่านผู้ชมผมคิดว่าผมจะเล่นจนถึง rebirth สิบสองซึ่ง rebirth สิบสองมันจะได้มันจะได้ในส่วนของเฮลิคอปเตอร์นะครับไม่ใช่หรอวะอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่มันได้เป็นเอ่อกำแพง plane นะครับซึ่งผมคิดว่าเครื่องบินลำนี้น่าจะเป็นเครื่องบินที่น่าจะ powerful มากๆนะครับเพราะว่าเขาเหมือนจะมีในส่วนของระเบิดด้วยนะครับผมนี่มีจรวดด้วยเนาะแต่สำหรับใน part นี้ผมคิดว่าคงจะยังไม่ rebirth นะครับเพราะว่า <laughs> ไอ้เหี้ยกูต้องไปเล่นใหม่อะเอาเป็นว่าไว้เวลาว่างแล้วกันเนาะเออแล้วก็เดี๋ยวผมสอนเดี๋ยวผมสอนมามาไอ้เหี้ยเนี่ยมาเลยฮอนสาระคือกูจะจำลองไงวะเนี่ยเออเอาเป็นว่าพูดปากเปล่าแล้วกันนะครับนี่คือพอเรา rebirth ใช่ป่ะผมจะสอนเทคนิคการ rebirth ที่เร็วที่สุดนะครับก็คือเกิดมาปุ๊บใช่ไหม เราจะได้ pad ในการสร้าง worker นะครับคือ ให้ท่านผู้ชมนะครับสร้าง worker ยาวๆเลยเว้ยซึ่งมันจะสร้างได้ถึงคนนี้นะครับพอสร้างได้ถึงคนนี้ปุ๊บมันจะสุดก่อนมันจะไม่มี worker ให้สร้างใช่ป่ะทีเนี้ยให้มึงอ่ะมาอัพ wall อัพ wall ขึ้นเป็นหนึ่งขั้นนะครับเฮียพูดอย่างนี้แม่งไม่เห็นภาพว่ะอ่าเอาเดี๋ยว part นี้เล่นให้ถึงเวลแปดแล้วกัน <laughs> ไหนๆก็ไหนอะไรละเอาเป็นว่าเดี๋ยวในระหว่างนี้เดี๋ยวเราไปทำอะไรสนุกสนุกแล้วกันนะครับผมเราจะได้ไม่ว่างอืมไอ้เฮียแม่งหาเล่นชิบหาย <laughs> แทนที่จะไปนั่งดูการ์ตูนรอเอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับคอนเทนต์คอนเทนต์เออเออนี่นี่นี่ท่านผู้ชมผมภูมิใจนำเสนอมากเลยนะครับสำหรับลำนี้เว้ยเขาชื่อว่า bomber นะครับคือจุดเด่นของลำนี้เว้ยท่านผู้ชมนะครับมันสามารถที่จะทิ้งระเบิดได้นะครับโดยการกดตัว คีย์บอร์ดกูลั่นทุกวี่ทุกวันเฮ้ยอ่ากลับมากลับมานะครับเฮียแม่งหลุดหลุดกาแล็กซี่เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ก่อนอื่นเลยฉันจะต้องนี่ landing อย่างสวยงาม <laughs> นี่สวยงามเหรอวะอ่าเดี๋ยวแวะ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 ก่อนนะครับเดี๋ยวผมดูคนในเซิร์ฟนี่ก่อนนะว่ามีใครเทพๆไหมเออเอ้ยก็ไม่เทพนี่หว่าเฉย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 คน rebirth สิบคนนี้ rebirth สิบเอ็ด สิบเอ็ดนี่น่ายังน่าจะยังไม่โหดนะผมว่าเดี๋ยวผมดูซิสิบเอ็ดเขาได้เป็น turret แล้วก็อ๋อแค่ turret ส่วนเครื่องบินเทพๆยังไม่มีเนาะโอเคโอเคไม่ยากไม่ยากกูชนะใสๆอ้าวโอเคกล่องเปิดแล้วนะครับรู้สึกว่าการที่เราได้กล่องเนี่ยเราจะได้ buff money ด้วยนะครับหนึ่งชั่วโมงเนาะเออถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเลยนะครับผมแนะนำว่าใครที่แบบ rebirth ไปใหม่ก็มาเก็บกล่องกันได้นะครับ มันจะทำให้เรานั้นได้เงินเยอะมากขึ้นอ่าเดี๋ยวมาดูเดี๋ยวมาดูนี่ผมจะลองทิ้งระเบิดลงตัวนี้นะครับนี่โดยการกดตัว F ฟิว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 นี่เป็นไง โคตรเท่เป็นไงเป็นไงโอ้โหอย่างเท่ท่านผู้ชมโคตรเท่โคตรไร้ประโยชน์นี่เอาอีกลูกนึงเอาอีกลูกนึงเอาอีกลูกนึงนี่นี่โอ้โหนี่เท่ๆครับท่านผู้ชมทำเป็นเท่ๆเท่ๆเฮ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ย ปาก้อนหินใส่ยังมี damage เยอะกว่าเอ้ยแต่ว่านะเครื่องบินลำนี้มันก็ค่อนข้างเร็วเลยนะครับ speed ของเขาอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบเก้านะครับผมก็เกือบหนึ่งร้อยยี่สิบนะถือว่าค่อนข้างเร็วนะครับสำหรับการเก็บอีเวนต์เนาะผมก็ใช้เครื่องบินลำนี้แหละในการเก็บไออีเวนต์ไมโครโฟนนะครับไออีเวนต์โทรศัพท์เนาะอีเวนต์แฮกเกอร์อะเฮ้ยโว้ยไอนิซ่าไอนิซ่าเดี๋ยวมึงโดน <laughs> มาแกไม่รอดแน่ต่ำแบบนี้ ลากยาแบบนี้เอาติดดิติดดิ <laughs> ไม่โดนไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวบ้านหลังนี้ก็ได้บ้านหลังนี้ก็ได้ ปิ้ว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 ไอ้เหี้ยไม่เห็นออกเลยวะนี่ปิ้ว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  สนุกจริงๆคือผมไม่รู้ว่า cooldown มันกี่วิแล้วผู้ชมแต่ว่า ค่อนข้างนานมากเลยระเบิดแล้วคีย์บอร์ดกูอีกละปิ้ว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 ฮ่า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  จบเฮ้ย <laughs> กูไม่รู้จะเอามันโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยึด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 เออป้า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 เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่จังหวะนี้ดีกว่าแต่เฮ้ยท่านผู้ชมมีมีคนล่วง ล่วงโบ <laughs> มึงล่วงโบ <laughs> แกไม่รอดนะโอ้ย <laughs> กูโคตรโหดกูโคตรโหดโคตรตึงรังแกผู้เล่นใหม่ <laughs> โอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ <laughs> ไม่ผมผมรู้สึกบาปมากเลยอ่ะ <laughs> กูจะร้องไห้แล้วฉันรู้สึกบาปเหลือเกินฉันต้องไปขอโทษนาย แต่ว่านายคือคนไหนอะงั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะลองส่งของขวัญไปให้ทุกบ้านแล้วกันนี่บ้านนี้บ้านนี้เอ้ยบ้านนี้แน่นอนท่านผู้ชมนี่เราขอโทษนะ <laughs> โอ้ยพอพอพอโอ้ยเลิกเลิกเลิกไอ้ toxic player อ่าตอนนี้เรามีอยู่เก้าแสนแล้วนะครับเดี๋ยวลองกดดูสิหนึ่งล้าน เอ่อ ไม่น่าพอ <laughs> ไม่น่าพอนะครับจากการคำนวณของผมนะครับประมาณ rebirth ห้าขึ้นมาเนี่ยเราต้องใช้ประมาณหกล้านขึ้นไปถึงจะพอนะครับอันนี้ก็สำหรับใครที่จะเล่นนะผมก็แนะนำไว้แล้วกันนะครับว่าฟาร์มตังไว้เยอะเลยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮีย จริงปะ <laughs> จริงปะ <laughs> จริงปะปึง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  ปึงปึง ปึงปึง ปึง โว้โว้โว้เดี๋ยวเดี๋ยว ชีวิตมันต้องเดินตามหาความฝัน เออไอ้แค่กูต้องกูต้องเปลี่ยนเพลงบ้างเลย <laughs> ช่อง YouTube กูนี่ร้องแต่เพลงนี้ตลอดเลยเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรอะไรวะเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะโว้โว้คนบ้านรวยกับคนบ้านรวยกำลังต่อสู้กันและมีคนที่ free to play กำลังคั่นกลางไว้อยู่ไหนไหนไหนดูสิดูสิดูสิศึก Dragon Slayer แล้วทำไมมึงลงจากเครื่องบินอ่ะโอ้แล้วครับผมเขาจะสวนหรือไม่ครับบินเสยขึ้นอย่างรวดเร็วโอ้ไอ้เหี้ยบินมาทางบ้านกูเหี้ยไม่ใช่บ้านกูระเบิดนะดูนี่ครับบินบินบนเหมือนกับว่ากำลังจะล่อผึ้งนะครับท่านผู้ชมแล้วบินต่ำลงมา ติดเหี้ยแล้วเนี่ย อ๋อเป็นแบบเป็นสูตรนะครับท่านผู้ชมนี่ในการล่อนะครับโอ้โหแล้วเขานั้นจอดโดดลงเครื่องครับผมแล้วไงต่อครับเครื่องบินนี่ ทิ้งเลยเหรอโอ้โหแล้วฝั่งเครื่องบิน free to play นะครับเหมือนกับว่าเรียบร้อยโดนคนเติมค่าจากกรณีนี้นะครับก็ทำให้เราเห็นว่าการที่เรานั้นมีตังก็ทำให้เรานั้นกลายเป็นคนที่มีอำ ไม่พูด โอ้โหเขาเขาเมาเมามันมากท่านผู้ชมเดี๋ยวเราต้องไปสวัสดีเขาหน่อยนะครับ ผมจะเอานี่ไปเลย เป็น snowmobile นี่นี่นี่เออเนี่ยคันนี้เสียงยังกับแบบเสียงยังกับรถแบบสปอร์ตเลยท่านผู้ชมเห็นฟัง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 วื้นวื้นวื้นอ่ะเออ คำถามแรกก็คือ มึงเอา snowmobile มาวิ่งบนทางยางมะตอยอ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรเข้าใจได้นี่มันนี่มันเป็นทะเลทรายเออพื้นผิวคล้ายๆหิมะ ตืดๆโอ้โห เขาฟาร์มเงินนะท่านผู้ชมอืม ดีมากดีมากดีมากเขาฟาร์มเงินนะครับ อืมแต่พี่รู้ไหมมันรบกวนข้างบ้านแล้วเนี่ยคือพี่อาจจะยังไม่รู้นะแต่ <laughs> นี่เป็นกรณีศึกษานะครับเมื่อคุณทำการเอ่อ รบกวนเพื่อนบ้านนะครับเวลาเขากำลังนอนนอนอยู่นะครับก็ก็จะเป็นประมาณนี้แหละครับ เห็นไหมครับง่ายได้ <laughs> โอ้ยพอเลิกเลิกเลิกโอ้ยเถอะพอแล้ว <laughs> ไอ้เหี้ยอย่างเหี้ยเลยฮอนอ่ะโอเคตอนนี้ผม เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับก็มีเงินอยู่หนึ่งล้านหกก็พอดีพอดีนะครับน่าจะอัปเกรด tycoon ต่อไปได้เดี๋ยวเราจะทำการ rebirth กันไว้ท่านผู้ชมแล้วกูจะสอนว่ามึงต้องทำยังไงเวลาที่ rebirth เสร็จแล้วเออแล้วก็เผื่อคนงงนะครับว่าทำไมผมถึงพูดเอ่อเกมก่อกำแพงอ่าพูดว่าเกมก่อกำแพงทำไมพี่ถึงต้องเลี่ยงคำพวกนั้นด้วยครับคำที่มันเกี่ยวกับอ่า ทหารอะไรแบบเนี้ยเออคือมันเป็นคอนเซปต์ช่องกูเนาะเออก็เข้าใจด้วยนะครับคือกูไม่อยากพูดกูมีปมกูโดนกูโดนพวกมึงไซโคมากูเลยเป็นคนอย่างนี้ไง มึงทำใจเถอะอ่ะตอนนี้ผม rebirth แล้วนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะ rebirth กันเลย ก็กดตรงนี้นี่ rebirth ปึ๊บอ่า ฮ่า <laughs> ความว่างเปล่าเอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องตกใจนะท่านผู้ชม ผมจะมาบอกเคล็ดลับคุณ ว่าคุณควรทำอย่างไรในการเป็นนักลงทุน คุณเคยประสบปัญหานี้หรือไม่กับการเล่นเกม Military Tycoon แล้วฟาร์มเงินช้า ฟาร์มเงินได้น้อย ฟาร์มเงินแล้วโดนฆ่า นี่เลยผมขอเสนอ การฟาร์มเงินแบบรวดเร็ว โดยกูเอง ขั้นแรกนะครับ ผมอยากให้ท่านผู้ชมนั้นมากดที่ตรงนี้เลยครับ นี่ครับให้มาเหยียบตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ให้กดตรงนี้ครับผม นี่แล้วก็กดตรงนี้ครับผม แล้วก็เอ่อ กดตรงนี้ครับ นี่เห็นไหมครับ เราจะได้ worker มานะครับ แล้วก็กดตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้ นี่นะครับ ไม่ยากเลยนะครับท่านผู้ชม แล้วหลังจากนั้นนะครับให้เราอัปเกรด wall ขึ้นมาหนึ่งขั้นนะครับ นี่นี่กด เอ้ยชิบหายกูเลยอ๋อไม่ต้องตกใจนะครับ บางทีเราก็ผิดพลาดทางเทคนิคกันได้กันกันได้บ้างนะครับ อ๋ออ๋ออะไร อะไร อะไร กูเพิ่งเริ่มนี่นะครับ หลังจากที่เราได้แล้วนะครับ แล้วก็ให้เรามากดตรงแผ่นตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปตรงนี้เลยนะครับผม แล้วก็ไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บอย่างรวดเร็วนะครับท่านผู้ชม นี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ให้คุณผู้ชมนะครับ อัปเกรด wall ตรงนี้นะครับผม แล้วก็อัปเกรด roof ครับ แล้วก็อัปเกรด light ครับผม แล้วก็ว้าวกูนะครับ แล้วก็อย่าลืมอัปเกรด worker ตรงนี้นะครับ นี่เพื่อเป็นการสร้างเงินเพิ่มนะครับ เงินกูหมดแล้วเอาไม่เป็นไรครับ ไม่ต้อง panic นะครับท่านผู้ชม ให้ท่านผู้ชมนะครับวิ่งกลับมาที่ tycoon ของเรานะครับ แล้วก็สร้าง owner door ขึ้นมานะครับ แล้วก็สร้าง second floor ขึ้นมานะครับผม แล้วก็ไปที่ worker ตรงนี้ แล้วก็เสกมาเพิ่มอีกนะครับผม แล้วเงินกูก็หมด เออ แล้วก็นี่ครับ มารับเงินตรงนี้นะครับผม เราจะได้ หมื่นนะครับ และให้เรามาเสก worker ตรงนี้นะครับผม เรียบร้อยครับผม ทีนี้ตรงบ้านเราก็จะเต็มแล้ว แล้วจากนั้นนะครับให้เรามารออัปเกรด worker ตรงนี้นะครับในราคา เจ็ดพัน ชึบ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 อ่ะเรียบร้อยครับผม แล้วก็มาเก็บเงินครับผม เราจะได้ หมื่นนะครับ และให้เรามาอัปเกรดที่ตรงนี้นะครับผม ไอ้เหี้ยมันเลยหนึ่งนาทีมาแล้ว แล้วหลังจากนั้นนะครับให้เรามาที่ข้างล่างใต้ดินนะครับผม แล้วก็เสก worker ขึ้นมาครับ แล้วก็เสกมาอีกครับผม แล้วเงินกูหมดก็อีกแล้ว โอ้ย แล้วนะครับผม ผมจะได้เงินมา หมื่นเก้าพันนะครับ เงินแล้วก็จะทวีคูณไปเรื่อยๆนะครับผม แล้วให้เรามาอัปเกรดเพิ่มอีกครับผม เพิ่มอีก เงินกูหมดอีกแล้วเอาไม่เป็นไรนะครับผม ถ้าคุณผู้ชมคิดว่าเงินน้อยนะครับ ให้ท่านผู้ชมนั้นกดที่ spin นะครับผม แล้วก็ spin ขึ้นมา และถ้าเกิดมึงถามว่าถ้าผมติดเวลาอยู่ล่ะ เรื่องของมึงนี่นะครับ ก็หวังลมแรงไว้ให้ได้หนึ่งหมื่นนะครับ เห็นไหมครับ โชคดีเป็นไงไอ้เหี้ยอย่างกับช่องสปอนเซอร์ แล้วก็ให้ท่านผู้ชมอัปเกรดนะครับท่านผู้ชมนี่นี่อัปเกรดนะครับเรียบร้อยครับผมทีนี้ก็ได้เงินเพิ่มมานะครับ หลังจากนั้นก็ให้เราเสก vehicle pad ขึ้นมานะครับ แล้วก็ไปที่ vehicle platform นะครับผมอันนี้สาระมากเลยนะ ให้เอาเอ่อกด เอ ที วี ไว้ท่านผู้ชมแล้วก็ Jeep นะครับนี่พอกด Jeep ปุ๊บเราจะได้นี่ครับผม Soldier Pad นะ แล้วก็ barrack floor นะครับผม แล้วก็เสกไปเรื่อยๆครับผมเสกให้ครบครับตรงนี้แล้วก็ <laughs> กูจะตายแล้ว แล้วก็ light window ครับผมแล้วก็เสก worker ครับปึ๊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 บ นี่ครับผมแล้วก็กด Open ขึ้นมานะครับ กูกดไม่ได้ กด Open กด Open มึง Open ให้กูเถอะกูจะตายแล้ว นี่นะครับผู้ชม pattern การสร้างเงินง่ายๆนะครับสำหรับเกม Military Tycoon นะครับ เอาไปปรับใช้กันได้นะครับ คุณสามารถที่จะฟาร์มเงินได้ <laughs> ส่วนถ้าใครมีคำถามเพิ่มเติมนะครับใต้คอมเมนต์ครับผมก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับ Military Tycoon ในคลิปนี้นะครับผมก็สนุกกันหรือเปล่าครับผมคลิปนี้ผมอาจจะพูดเร็วหน่อยนะครับเพราะว่าต้องตัดคลิปไปลง Big Box นะครับชอบชอบชอบไอ้กูชอบมากเลย Big Box เนี่ยชอบจริงๆครับก็เหมือนเดิมครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็จะดีมากๆนะครับถ้ากดแชร์ให้ด้วยนะครับผมให้เพื่อนๆพี่น้องได้ดูกันเนาะส่วนใครอยากให้ผมเล่นเกมอะไรนะครับก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับผมแล้วก็ลิงก์เกมเหมือนเดิมครับอยู่ใต้คลิปนะครับครับก็สำหรับวันนี้นะครับขอบคุณที่มาดูครับผมบ๊ายบาย
Set my heart afire.